สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ เมนูอ่อมปลาดุกใส่ผักไชเนาะ เราไปเก็บเอาเด้ผักไชนะ
<laughs>
เราบ่ได้ซื้อเนาะ ซื้อแต่ปลาดุกเนาะ
เนี่ยซื้อปลาดุกสองตัว
แม่นปลาดุกสองตัวห้าสิบห้าบาทนะ
ผักไส้ไปเก็บ
หกขีด
ไปเก็บมันแต่วัดนะครับ
แม่น เก็บมาแต่ในวัด
<laughs>
ทั้งในวัดแต่หลังวัด
อ่าไฟไฟหลังไฟอ่าหลังวัดพุ่นละป่าป่าย่างพุ่นละ
แม่น อืม มื้อนี้ได้กินของขมๆ
อ่า กิน
มันจะมีแรง <laughs> แข็งแรง
<laughs> มีแรงต่อสู้โรคภัย
แม่น
แม่นแท้แห่งเบาหวานคือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ย
แฮ่งว่า อ่า
เฮ้ยควรผักใส่
ช่วงนี้ อ่า เศรษฐกิจมันบ่ค่อยดี เราต้องสู้ <laughs>
เฮ้ยเจ้าอย่าว่านี่มันการของกินบ่ดีเด้อ
ดี
นี่แหละคือคือสุดยอด
บ่ว่า บ่แม่นว่าของกินบ่ดีเดะ แฮ่งได้พลังงานนะ
เออ
อา
บ่นึกว่าอาหารไอ้นึกว่ามันนั่นหาเงินบ่ได้กินส่ำนี้ก็กินเถาะว่านะ
อืม บ่แม่น บ่แม่น
อันนี้เด้ออันที่
แฮ่งมัก ของแฮ่งมัก แนวนี้น่ะ
<laughs> ต้องการกินแบบนี้
ของแซ่บ ต้องการแบบนี้ บ่แม่นว่าเศรษฐกิจบ่ดีแล้วกินของ อ่า แบบนี้เดะ ความหมายนะ ความหมายคือมิน
บ่แม่นว่าของแบบนี้บ่ดี
แม่น ความหมายคือมินตาได้กินแบบนี้แล้วมีแรงต่อสู้ <laughs>
ซึ่งหลายๆคนที่
อืม
อ่าบ่ได้กินแบบเราเนาะที่บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบเรานี่โอ้
แม่น แฮ่งมักของขมขมแบบนี้นะ มื้อใดถ้าได้ ได้กินอาหารแบบนี้เนาะ โอ้ สุดยอด มีเหือมีแรงขึ้นมา <laughs> นี่เห็นบ่ อ่า
สมุนไพร
ก่อนอื่นก็ตักผักไชก่อนเดะ <laughs> ซิมผักไชก่อนเดะ
มันมันเป็น
ปลา ปลาก็ยังบ่ทันอันนั้นเทื่อ บ่ทันได้ซิมเทื่อ
ข้อยนำปลาพุ่นแล้วกัน
อือ ลางเทื่อไปตลาดหั้นนะ มาหาซื้อแต่อันหมากมาหั้นแหละ มื้อนั้นอั่นไปตลาดอั่น อ่า อิหยังเกาะ ตลาดบ้านเหลี่ยมบ่
อืม
อ่า เขาก็ยังบอกว่า เอ้อ มีอั่นหมากอันนี้
นี่หมักมะระขี้นก
แม่น
บ่แม่นผักบ่แม่นหมากนี่เด้
บ่แม่น อันนี้หมากน้อยน้อยคนละพันธุ์
คนคนละพันธุ์
แต่ว่าอันนั้นเอามาอ่อมก็แซ่บ
อันนี้ผักไส้ขี้นกนะครับบ่แม่นมะระขี้นก
แม่น อันนี้ผักไชขี้ ขี้นกน้อยน้อย มันยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อดอก แต่ว่าเห็นมันออกดอกแล้ว
โอ้หลายครับ
เมื่อวานถ้าแบบเก็บมันออกดอก
อยู่ในวัดนะครับบ้านบ่อน้ำผู้ใดอยาก
ข้อย ข้อยได้ใส่ผงชูรสบ่นี่
ได้ ฮะอืมกินล้วน
มันก็ อืม
บ่บ่บ่ใส่มันก็มันมันมันก็นัวปลาอยู่แล้ว
มันนัว มันนัวจากน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ามันนัวอยู่แล้ว ข้อยก็เลย อืม อืม บ่ใส่ละ ถ้าใส่น้ำปลาร้า เพราะว่ามันจะนัวน้ำปลาร้านะ
บ่ มันเริ่มบ่
<laughs> ทั้งลืม ทั้งลืมทั้งคิดพ้อว่า เออ เอาแต่น้ำปลาร้ามันก็แซ่บแล้ว
ข่อยตั้งข่อยตั้งบ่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 จับมาตั้งไว้ให้เจ้า
จับ จับมาไว้อยู่แต่ว่าบ่ใส่เพราะว่าข้อย ข้อยว่า อั่น น้ำปลาร้ามันนัวน่ะ
อืมมันมันก็แซ่บแซ่บอยู่
ถ้าเราลดได้บ่ บ่กิน อ่า ผงชูรสนะ เราจะบ่ปวดขาเดะ คือ อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่หั้นนะ
มันจะเฮ็ดให้เป็นหยังมาติโซเดียมมันสูงอยู่เดะ
แม่น แม่น
ก็คืออ่าหิวน้ำเดะจะเฮ็ดให้เราหิวน้ำ
แม่น
คอแห้งหิวน้ำล่ะอาการที่อาการข้างเคียงที่มันเห็นได้ชัดเจนเนาะครับ
อืม
เช่นเราไปกินเนื้อย่างเนื้อย่างหรือว่าเป็นพวกไปแจ่วฮ้อนที่ร้านอาหารเนี่ยแหละเขาเจ้าจะขาดบ่ได้คือผงชูรสเยอะมากนะครับอย่าสุว่าแต่โอ้เขาเจ้าคือเฮ็ดแซ่บแท้แซ่บแท้นะครับ
อือ แซ่บก็คือผงชูรสนะ
พี่น้องลองอ่าใส่ผงชูรสหลายๆลองเบิ่งนะครับจะเป็นคือเขาบ่นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ให้มันได้ว่าการใส่ผงชูรสหลายมันเป็นจั่งซี้รสชาติแบบนี้บ่แม่นคือจั่งอั่นอ่าลูกพี่เก่าผมนะ
อืม
นะเว้าพื้นจักหน่อยเด้อหัวหน้าเด้อ
<chuckles>
<laughs> กินข้าวไปเว้าพื้นคนไปนะครับ
อืม
<laughs> อันเพิ่นว่า
แม่บ้านเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่
บ่ผมบ่อยากกินอ่าผมบ่อยากให้ใส่ผงชูรสผมบ่กินผงชูรสบ่เอาเข้าบ้านเลยตุลิตว่าซั่น
อืม
ถ้าคำว่าตุลิตนะครับตุลิตนี่คือเป็นอ่าคนที่รู้จักกันเก่าแก่ของสำหรับผมมากนะครับบ่ใส่ผงชูรสนะครับบ่ซื้อเลยนะครับบ่ซื้อแล้วก็บ่ซื้อมาอีหลี
อืม
<coughs> บ้านแม่บ้านแม่บ้านคนหนึ่งนะ <laughs> เว้าพื้นให้เด้อแม่บ้านเด้ออ่าต้มยำเนาะ
อา
อ่าเพิ่นจะมักซื้อมาม่ามามาม่ามาไว้มาม่าต้มยำมาม่าหมูสับแม่บ้านเฮ็ดต้มยำนะครับอืมฝีมือดีเว้ยว่าซั่นเด้อ
อือฮึ
<laughs> มากินแล้วฝีมือดีแซ่บว่ามันอยู่ร้านเขาเฮ็ดว่าซั่นเด้บัดห่าผมว่าสิไปกินมาม่าเนาะบัดนี้แม่นโกนซอวอแต่แวอยู่
หัวหน้าโกนบ่
ซองมันน่ะมันซองมันถูกแกะแล้ว
อ๋อ
เราแกะเอาอันเครื่องปรุงมัน <laughs> เอาผงปรุงมัน <laughs> ไปใส่ต้มยำ เพราะว่าเครื่องปรุงมาม่าเนี่ยก็ ผงชูรสหลายคือกันนี่ครับ แล้วก็พวกเครื่องหยังมัน ต้มยำกุ้งนี่มันมันมันจะมีออกรสส้มๆนี่หยังเนาะ
แม่น
อืมก็ว่าแม่นอั่นซื้อกินว่าซั่น บัดนี้ คันเฮ็ดอย่างอื่นบัดนี้โอ้บ่ได้เรื่องเลยแม่บ้านเรือนเรานี่เฮ็ดแนวกินบ่ได้เรื่องเลย บ่แซ่บว่าซั่นเดะ
อืม
แต่ว่า ไปกินอั่นข้าวนอกบ้านดู๋ดู๋ยามมื้อแลงไปกินเกือบซุมื้อ
แซ่บเด้เนาะ
โอ๊ยก็จั่งซี้เนาะร้านนี้อร่อยร้านนี้แซ่บว่าซั่นร้านนี้แซ่บ บัดห่าแม่บ้านเรานั่นนะบ่ได้เรื่อง <laughs> เฮ็ดแนวกินบ่ได้เรื่องเลย บ่กินผงชูรสแต่ว่าบ่ค่อยกินข้าวบ้าน นะมันน่ะ
ปุ กินผงชูรสบ้านนอกบ้านเนาะ
<laughs>
<laughs> ต้องเอิ้นว่ากินผงชูรสนอกบ้านจั่งแซ่บ
ผมก็คิดอยู่ดอกว่าโอ๊ยก็ยังว่าเขาใส่ผงชูรสน้อ <laughs> อันนี้เว้าเรื่องผงชูรส อยู่ทางบ้านมินตาก็เอิ้นแป้งนัวเนาะ
แม่น
จักแซ่บบ่แซ่บก็จนเอิ้นแป้งนัวล่ะเนาะ ใส่เข้าไปแล้วมันนัวโลด
แม่น ใส่ใส่เข้าไปมันก็นัวแซ่บ
อืมเอิ้นแป้งนัว เพราะเพิ่นว่ากินกินแล้ว ตัวใดที่ <coughs> เป็นโรคภัย ตัวเนี้ยกินตัวนี้เยอะจะไปทำลายอะไรในร่างกายเนาะครับ ทุกทุกชนิดที่เรากินเข้าไปทำลายร่างกายทั้งหมด
มื้อคืนนี้ ขนาดรู้สึกว่านะหลับมันก็บ่ค่อยหลับดีปานใดก็ยังฝันเห็น
อืม
เนาะ ฝันเห็นคนตายแหม ถ้าเราฝันเห็นคนตายจะอายุยืนยาวเดะ
อืม อืม อ่าถือถือแบบนั้นบ่
แม่น
กินหลายฝันหลายเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า
อืม
นอนหลายฝันหลายบ่กินหลายฝันหลาย นอนหลายฝันหลาย ฝันฝันนี้มันบ่เป็นตาน่าเชื่อตั้งแต่ตดอยู่ก้นยังโง่ขึ้นใส่ดังเดะ
อืม คือเพิ่นว่าถ้าฝันว่าตายน่ะเพิ่นจะแข็งแรง
อืมเพิ่นจะแข็งแรง
แม่น
คนที่เราฝันเห็นน่ะบ่
แม่นคนที่เราฝันเห็นว่าตายหั้นน่ะ
เพิ่นแข็งแรง
แม่นเพิ่นแข็งแรงบ่เชื่อเจ้าทักหาเพิ่นโลด <laughs>
เออ เดี๋ยวเพิ่นก็มาร้องเพลงนำ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาร้องเพลง
เพิ่นมาร้องเพลงนำเดี๋ยวเราก็ได้เงินใช้ อยู่ดีมีแฮงนะครับ สุผู้สุคนนั่นล่ะ อ่ะ พอเพิ่นว่าความตายนี่น่ะ ความตายนี่แขวนคอทุกบาดย่างอีหลีนะครับ มันจะลงอาบน้ำมาว่างไว้ก็บ่เป็น
ว่าจั่งใดพี่น้องความแซ่บ <laughs> เอาหม้อมาตั้งอยู่ข้างหลัง
เติม
<laughs> ความแซ่บเห็นบ่ บ่แม่นของขี้ร้ายเด้ แซ่บอีหลีเด้ บ่แม่นว่าแซ่บเล่นเนาะ
อ่อมปลาดุกใส่ผักใส่โอ้ยคักหลาย
มื้อหน้าเราไปเก็บมาออมใส่อันนั้น
อ่อม ผักใส่เนี่ย อ่อมกบอ่อม อ่อมกบก็แซ่บอ่อมไก่ก็แซ่บขั่วหนูก็แซ่บนะครับ
โอ้ยหนูบ่ต้องเว้า
อ่อมหนูขั่วหนูใส่ผักใส่นี่โอ้ยสุดยอดเด้อ
กินหนูบ้านก็พอแล้ว
แล้วผมกินซุมื้อละอีหนูก็ได้ กินซุมื้อ
หนูบ้านถ้ามีเจ้ากินอยู่บ่
ฮะ
หนูบ้านน่ะ
ถ้าอีหนูคือเจ้านี่กิน
โอ้ย
กินแต่หนูเจ้านั่นล่ะ ถ้าเป็นหนูแล่นกูจูกูจูโอ้ยข้อยก็เห็นว่าก็บ่แม่นว่า คนบ่เลือกกินเด้
<laughs>
มันก็คอแข็งอยู่เด้
จักมันไปกินอิหยังมาเนาะ
โอ้ยแบบบักบ่ได้ถอนขนก็มีอยู่นำเห็นบ่เฮาไปเล่นอยู่หนองประจักษ์นำคลองน้ำแล่นกูจูกูจูโอ้ยตัวนี้บ่ได้ถอนขนยากเลย
อืม <laughs> โอ้ยเนาะ เว้าไปละบัดนี้
แล้วบัดนี้การที่ว่าไปซื้ออยู่ในตลาดข้อยสิกล้าซื้อกินบ่คันข้อยบ่รู้จักที่มา กับเบิ่งหน้าคนขาย
ไคแหน่ข้อยบ่กินนำเจ้าเนาะ
<laughs>
แม่นบ่ นอกจากสิว่าเรา อั่น เราไปหาเองเราไปหาเองก็บ่กินข้อยน่ะ
เว้ยไปหาเองเอ่อขุดเอาอยู่นำรูนี่สุดยอดเด้อ
อือสุดยอดก็แล้วแต่เจ้าสุดยอด
ของแท้เลย โอ้ยข้อยมักเนาะแนวข้อยมัก กินหนูนี่มัก
สิบ่ได้ตักข้าวอีกบ่นี่
อืมตักแม่ กินให้อิ่มนอนให้หลับหืม
ว่าหั้นแหละ บอกให้บ่ต้องเฮ็ดแนวแนวกินแซ่บ
<laughs>
เบิ่งแม่ตักแต่ผักใส่กินเด้
อืมกินสิ้นนำแหน่ มันสิบาป
เจ้าเอาอยู่บ่ข้าว
บ่ล่ะ
เอาหน่อยหนึ่งบ่
ทำใจ
ข้อยก็บ่เอาหรอก
เว้าเพิ่นว่าเอออยากได้อีกไหมก็อยากได้อีกอยู่แต่ว่าเออ เฮากินส่ำนี้ มื้อหน้า มันก็สิล็อกระดับเพดานไว้ละแหมกระเพาะ
โอ๊ย โอ๊ย จามแล้วบ่เนี่ย เอ้อ เป็นหวัด
โอ้ โดนๆในอ้อมเทื่อนึงนะปลาดุก คักอยู่นะครับ สิได้ไปเก็บมากินดูๆอยู่ เมืองเราบ่มีผู้ไปเก็บดอกหรือว่าเก็บมันก็เอามันบ่ไหวเนาะมันหลายเกิน
มันกับปรุงมาเลย
อยู่ในสระเขา ควันที่น้ำที่ท่วม ถ้าน้ำท่วมเฮาลงไปเก็บบ่ได้เดะหม้องเฮาย่างลงไป
นั่น เป็นหวัดแล้วปะเนี่ย <coughs> อะ
หือ
อ๋อ
เสียงหมาควันมา อ่ะเข้มหัว
<coughs> โอ้ย คันได้จามได้จามตลอดเลยปะเนี่ย บ่เศร้า อันนี้ไข่เด้นี่
เอ้ยไข่มันบ่
เออ
เอากินเลย
กินอุดรละ
แหน่ <laughs> ไปใส่หมกเสยมัน
เนี่ย ผู้ใดเว้าควันข่อยปะเนี่ย หึ
มันก็สิว่าว่าเอ้อมินตาบ่อาบน้ำ อาบน้ำซุเบิ่งบ่เนี่ย
อืม
คลิปคลิปอาบน้ำมินตาไปใส่เบิด
หายเบิดแล้วเดี๋ยว
เอาสิว่า มันบ่ได้นะครับพวกเกี่ยวกับพวกนั้นนะครับ ถามว่าแพงบ่เอ้าพ่อใหญ่สำริดตัวบ่แพงบ่คือจังให้
อืม
เมียเจ้าอาบน้ำสู่คนเบิ่งมันก็ <coughs> ทำใจนะครับ เขาอยากได้คอนเทนต์ ตัวนั้นเป็นคอนเทนต์นะครับ แต่ว่าทาง YouTube เขาก็กำจัดคือกันนะครับผมก็ คือที่ ที่เฮ็ดๆไปนี่ก็ ติดเหลืองเบิด อ่ะเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
คอยไต่ไปแบบนี้แหละ ต้อยไปไต่ไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย
ค่อยเก็บค่อยไงมันสิได้ตอนค่ำดอกเนาะพี่น้องเนาะ
อืมไต่ไปเทื่อละก้าวเนาะ ถ้าคือจังเพิ่นอัน ยูทูบเบอร์อันนั่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดนา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอ่าอาชีพยูทูบเบอร์นะครับ
อืม
ก็คือเอิ้นว่า อาชีพเป็นอาชีพนะครับ
อืม
เป็นอาชีพกับมือสมัครเล่นบ่คือกันนะครับหรือว่าเป็นอ่ายูทูบเบอร์ที่ว่าเฮ็ดเอ่อ คือของเฮาเนี่ยเฮาเฮ็ดเฮามาแกมกับ อ่า เป็นเสริม
แม่น
เสริมเสริมเสริมงานประจำของเรานะครับ
แม่น
เสริมงานประจำของเฮาถ้าเฮาเป็นอาชีพยูทูบเบอร์อีหลีเฮาก็ หาถ่ายหม้องหั้นหม้องนี้หาคอนเทนต์คือเขาเจ้านะครับ หม้องใดดีหม้องใดงามหม้องใดเป็นตาเบิ่งตาหยัง ก็ตามความถนัดของไผมันนะครับครับ
อืม บางคนก็
คนที่ทำไม่ไม่มีความสำเร็จก็มีเด้
มี แม่น
ไปเหมือนกันแต่ไม่มีความสำเร็จไม่ได้ใจคนนะ
แม่น แม่น
ลุยเต็มที่บ่ลุยด้วยใจบ่หรือว่าไปเพื่อแค่อยากได้ถ่ายคลิป
อืม
อันนี้มันมัน มันเบิ่งออก
แม่น
สำหรับคนที่เขาเจ้าลุยอีหลี ไปด้วยใจด้วยนะครับ ไปด้วยใจด้วยความมักความชอบของเพิ่นอีหลี
อืม
จักกี่ปีกี่ปีเพิ่นก็ยัง
เฮ็ดเฮ็ดจนได้ฮอด
ไปได้คือเก่า
ฮอดเรือนได้รถขี่
ได้ หลายๆอย่างก็คือเอื้นเอื้นว่า
แม่น สำเร็จ
เอื้นว่าเป็นงานหลักเลยล่ะ
แม่นงานหลัก
เป็นงานหลักงานประจำก็คือ
อืม
จะมีรายได้ไหนที่จะเท่ากับรายได้ของยูทูบเบอร์
แม่น ขนาด
บ่บ่ได้นะครับ
ไปเฮ็ด เฮ็ดงานเนาะ งานรายวันก็ยังบ่ได้ส่ำนั้น
ไปเฮ็ดงานเงินนำเงินเดือนสู่เงินเดือนของยูทูบเบอร์ไม่ได้ ถ้าได้ใจของ เอฟ ซี อีหลีเดี๋ยวเพิ่นก็มีการ
สนับสนุน
สนับสนุนหลังบ้านเข้าไปอีกนะครับ
แม่น
สนับสนุนหลังบ้านชื่นชมในการทำ ขอขอสนับสนุนจังซี่ก็
อา
รายได้ก็เพิ่มขึ้นทวีคูณนะครับผม
อืม
ถือว่า หกหลักเจ็ดหลักคือคือได้สบายนะครับสำหรับบางคนนะครับ
แม่น
รายได้เจ็ดหลัก ไปทำงานจักกี่เดือน
อือ
ยิ่งเงินเดือนจังอยู่บ้านเจ้าแม่นบ่
บ่ได้ส่ำนั้น อือ เดือน
เฮ็ดจักปีจังค่อยสิได้ซ้ำยูทูบเบอร์เดือนหนึ่ง
<chuckles>
<laughs> นั่นล่ะนะครับว่าก็บ่แม่นว่าของ บ่แม่นว่างานอ่า ที่ว่าบ่มีจุดหมายปลายทางงานเฮ็ดเล่นนะครับ
อืม
งานยูทูบเบอร์ อ่า
ลางคนไปมื้อหนึ่งคลิปหนึ่งสองคลิปบ่เนาะ ก็ได้เป็นสองสามพันเนาะ
อ่าบ่ต้องเว้าเป็นตัวเลขก็ได้ก็คือมันก็ได้จำนวนเยอะถ้า
อืม แม่น
ยอดคนดูนะครับถ้าเป็นเอ้า สมมติว่า
อา
หนึ่งคลิปต่อ หนึ่งหมื่น สำหรับคน
มันก็ได้หลายแล้ว
สำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดดีๆน่ะ เขาจะเบิ่งไปเรื่อยๆก็คือได้ประโยชน์จากอะไรได้ประโยชน์จากในคลิป
อืม
คนที่ทำคลิปทำให้คนดูได้ประโยชน์อะไร ก็คือได้ประโยชน์ได้สาระในนั้นก็คือนั่นแหละก็คือประโยชน์ของคนชม
แม่น
ถ้าเฮ็ดไปแบบโอ้ จักแม่มาแล้วก็แก๊กจังซี่ก็มาลงจังซี่ก็มาว่า
อืม
จังซี่ก็มาถ่ายมาให้เบิ่งก็คือเบิ่งแล้วมันมีแต่ความรำคาญ
ลางคนก็
มันก็
ไปอันโหลดคลิปของเขาเจ้าแล้วก็มานั่งเว้า
มานั่งเว้าซุ่มซุ่มซุ่มมักง่ายแต่ก็ไปไม่ได้นานนะ
เนาะ อยู่แม่น อยู่ช่องมินตาก็มีคน อ่า มีคลิปหนึ่งเนาะ ถ่ายจากอันฝั่งพู้นเนาะ ฝั่งลาวเนาะ เป็น อ่า ถนนเนาะ
ไวๆนี่ก็ยังมีนะครับ
ไวๆก็ยังมี
ไวๆก็ยังมีที่ว่า โหลดคลิปของคนอื่นไปลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับเราไปตั้งเพียงแต่เอา
แม่น แล้วก็ เรา เราก็จะตัดออกหน่อยหนึ่งอยู่ ไอ้นางนั่นน่ะ
อ่า
ไอ้นางลาวสูงเด้นั่นน่ะ
อ่าก็ถ้าถ้าตัดออกก็คือเขาเขาเขาจะเอาภาพเขามาปะหัว
อา
น้อยนึงจากนั้นไปก็เป็นคลิปเฮาล้วนๆ
แม่น คลิปเราเบิดโหลดแบบนี้น่ะ เออ ไม่ ไม่มีตัวตนของตัวเองเลย แล้วก็
เป็นว่า
อ่าเป็นว่า
เอิ้นว่า
กินง่ายหากินง่าย
อืมง่ายเกินไป
ง่ายเกินไปหากินง่ายเกินไป
อยากได้โดยที่ไม่ลงทุน
บ่อยากลง
เขาก็ลง
แม่น บ่อยากลงทุนไปเนาะ
เขาลงทุนอยู่เด้เขาเขาลงทุนดาวน์โหลดนี่
<coughs> นั่นแหละเขาลงทุน ลงทุนจากโทรศัพท์หั้น บ่ได้ลง ลงทุนออกเหื่อออกแรงไปทางนอก เสีย เสียค่านั้นค่านี้ ค่าใช้จ่ายค่านั้นอันนี้นะ
ก็มีหลายๆช่องที่เอามาเอาคลิปเห็นคลิปผู้นั้นเอามาลงเห็นข่าวผู้นั้นเอามาลงเห็นข่าวนั้นข่าวนี้แล้วก็มาตั้งตัวเองเป็นอ่ายูทูบเบอร์นักข่าวก็คือวิจารณ์ข่าวมานั่งเว้าโดยที่ว่าไม่ได้ไม่ต้องไปไหน
แม่น <coughs> อืม นักข่าวมานั่งเว้าวิจารณ์ แม่น ไม่ได้ไม่
บ่ต้องไปถ่าย
ไม่ได้ลงทุนสักบาทออกไปทางนอกเลย
ถ่ายตั้งแต่หน้าเจ้าของก็ยังยังดีที่ว่าถ่ายหน้าเจ้าของ
แม่น
บางคนไม่เห็นหน้าตัวเองเลยมีแต่เสียงเว้า
ได้ยินแต่เสียง อืม
เอาเอาคลิปมาเว้าข่าวนะครับผมทางท่านก็
แม่น มีหลายคน
มีมีหลายหลายอย่างนะครับ
แบบนี้ หลายหลาย หลายคนหลายอย่าง
แต่ว่าเขาเจ้ามีความคิดที่ว่าเขาเจ้าพาดหัวข่าวได้
อืม
อลังการมากๆ
แม่น บ่ยอมลงทุนหากินแบบง่าย
<laughs> แต่ว่ามันก็บ่บ่ได้โดนเด้
ๆ อา
ไม่ได้นานนะยูทูบเบอร์เขาก็ตรวจสอบด้วยกันเพราะว่าการที่
บ่ได้นานเนาะ
<coughs> เอาคลิปของคนอื่นเจ้าของช่องเขาก็มารายงานคือกัน
อ๋อ รายงานคือกัน
เห็นว่าตั้งแต่ของเฮาเฮาก็ยังรายงานไปอ่ะแจ้งให้ลบอย่างน้อยๆก็แจ้งให้ลบก่อน
แม่น แม่น
ยูทูบเบอร์ก็รู้แล้วพอเฮาแจ้งไปทางยูทูบเบอร์
แม่น
ก็สำหรับยูทูบเบอร์คนนั้นอ่า ตัวผู้นั้นรายงานมาตัวผู้นี้รายงานมาตัวผู้นี้รายงานมาทางยูทูบเบอร์เขาก็พิจารณาอ้าวช่องนี้มันมีแต่ไปดูดคลิปของคนอื่นไม่ได้สร้างมาด้วยตัวของตัวเอง
แม่น
อ่าก็เร็วนะครับ
แม่น
บ่ต้องห่วงเอาสำหรับ
อ้าว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อันนี้ของจริงของแท้นะครับพ่อใหญ่สำริดกับมีนตานี่ตัวเป็นเป็นยิกอ่ะเออเออบัดนั่น
ของจริงของแท้เว้าเรื่องจริง แม่น แม่นเออ จั่งใดก็
ยิกเออเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับดีบ่ดีก็จังซี่ล่ะของจริงของแท้นะครับผมอยู่บ้านเฮาเว้ากินข้าวเว้าเรื่องเจ้าของนะครับส่วนมากเว้าเรื่องผู้อื่นเนี่ย
แม่น ถ้าพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ได้ แม่น ถ้าพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ได้เว้าอิหยังนะ เว้าโดนโดน มีตานั่งจนออกเหื่อเบิด <laughs>
เออจังซี่ล่ะนิสัยเนาะครับเป็นคือเป็นนิสัย
คันว่าสิเก็บมันก็ อั่น น่ารังเกียจเนาะ
เออน่ารังเกียจครับที่อืมยังเนาะขยะมาตัด
อ่าเอาไว้ส่ำนี้ สบายดี เก็บขยะ
อ้าว ค่าขยะมาแล้วไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
มินตาไปก่อนแล้ว <laughs> <clears throat>